สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการข่าวการศึกษาในเวลา สิบสามนาฬิกา คุณผู้ชมอยู่กับดิฉันดารณีโตรื่นค่ะ สำหรับในช่วงบ่ายวันนี้นะคะ เราจะเริ่มต้นกันที่ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ ลุยตรวจสนามสอบ O-NET มัธยมศึกษาปีที่สาม โดยฝากให้ทุกภาคส่วนร่วมสร้างความตระหนัก และเชิญชวนนักเรียนให้ร่วมการทดสอบค่ะ เมื่อวันที่ สอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ผ่านมา พลตำรวจเอกเพิ่มพูนชิดชอบ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ พร้อมด้วยคณะผู้บริหารจากสพฐ.ลงพื้นที่ ตรวจเยี่ยมสนามสอบ การทดสอบทางการศึกษา ระดับชาติขั้นพื้นฐาน Ordinary National Educational Test หรือ O-NET ของชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดที่สนามสอบโรงเรียนสายน้ำผึ้งในพระอุปถัมภ์กรุงเทพมหานคร พลตำรวจเอกเพิ่มพูนได้กล่าวว่าสำหรับการสอบ O-NET นี้เป็นเครื่องมือช่วยสะท้อนคุณภาพ การจัดการเรียนการสอนของสถานศึกษา และระดับคุณภาพการศึกษาของประเทศในภาพรวม ผลสอบ O-NET จะบอกได้ว่านักเรียนมีความถนัดในรายวิชาใด ต้องปรับปรุงและพัฒนารายวิชาใด สถานศึกษาจัดการเรียนการสอนวิชาใดได้ดี และวิชาใดต้องพัฒนา นอกจากนี้ในปีนี้จะมีการสอบพิซซ่า สองพันยี่สิบห้า ซึ่งต่างชาติใช้ผลสอบพิซซ่าประกอบการพิจารณาเลือกลงทุนในประเทศ และการสอบ O-NET ก็ใช้แนวทางของข้อสอบมาตรฐานสากล จึงขอให้ทุกภาคส่วนสร้างความตระหนัก และเชิญชวนนักเรียนให้ร่วมการทดสอบ เพื่อที่เราจะได้มีข้อมูลในการวางแผนและยกระดับคุณภาพการศึกษาของนักเรียนของสถานศึกษาและของประเทศในภาพรวม ซึ่งการสอบ O-NET ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หก จัดการทดสอบในวันจันทร์ที่ สาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม จัดการทดสอบในวันอาทิตย์ที่ สอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยมีจำนวน สี่ วิชาประกอบไปด้วย วิชาภาษาไทย ภาษาอังกฤษ คณิตศาสตร์ และวิทยาศาสตร์ ดำเนินการทดสอบด้วยรูปแบบของกระดาษ Paper Pencil และระบบดิจิทัล Digital Testing สำหรับสนามสอบที่มีความพร้อมด้านอุปกรณ์คอมพิวเตอร์และระบบเครือข่ายอินเทอร์เน็ต ในปีนี้มีจำนวนผู้มีสิทธิสอบทั้งสิ้น ห้าแสนห้าหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเก้า คน จำแนกเป็นการทดสอบด้วยรูปแบบกระดาษ Paper Pencil ผู้มีสิทธิสอบจำนวน ห้าแสนสามหมื่น เจ็ดพันเจ็ดร้อยสี่สิบสาม คน และการทดสอบด้วยระบบดิจิทัล Digital Testing ผู้มีสิทธิสอบจำนวน หนึ่งหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อยสามสิบหก คน ทั้งนี้ได้กำหนดการประกาศผลสอบ O-NET ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ในวันที่ สิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม ในวันที่ สิบสอง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยจัดทำรายงานผลการทดสอบ O-NET และข้อมูลสารสนเทศแบบรายบุคคล ระดับโรงเรียน ระดับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ระดับสำนักงานศึกษาธิการจังหวัด ระดับสำนักงานศึกษาธิการภาค ระดับสังกัดและระดับประเทศ และนำผลจากการประเมินใช้เป็นข้อมูลในการเทียบเคียง คุณภาพการศึกษาในระดับต่างๆ เพื่อนำไปใช้ในการวางแผนยกระดับคุณภาพการจัดการศึกษาค่ะ